โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map มันเป็น map เอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจำชื่อ map ไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูป map ให้นะ ก็ขึ้นรูปกับชื่อให้นะครับ ก็ลองไปตามกันดูนะครับ map นี้เลยนะ ก็สคริปต์สคริปต์เดี๋ยวผมทิ้งให้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวแรกผมขออนุญาต run สคริปต์แป๊บ โอเค เดี๋ยวลิงก์สคริปต์ทิ้งให้ด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ <coughs> ก็ มีอะไรบ้างผมไปรีวิวนะครับ อันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็น auto click speed นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มันจะแบบคลิกรัวๆอ่าประมาณนั้น แล้วก็ auto เส้นชัยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่มันจะเป็น auto มาถึงหน้าเส้นชัยนะครับ แล้วก็ ถึงแล้วก็กลับนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อันที่สามนะครับ auto rebirth นะครับ ก็มันจะรีอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปกดรีเลยนะครับ แต่มันก็จะรีเองเลยนะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็อันต่อไป ก็จะเป็น auto ฟักไข่นะครับผม ใช่ใช่ใช่มันจะเป็น auto ฟักไข่อะมันจะฟักไข่ที่แบบราคาแพงที่สุดออกมานะครับ ประมาณครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ผมจะทำให้ดูว่ามันจะฟักแพงไหม เดี๋ยวขออนุญาตฟังกันครับ ก็ ก็ฟักแพงแน่นอนนะครับ มันแบบ มันมันจะฟักตัวที่แพงที่สุดอะออกมา ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ ถ้าเรากด run สคริปต์ไปอันแรกกับอันสองแล้วมันไม่ มัน มัน มันไม่ติดนะครับ แปลว่า เอ่อ ตรงที่เราแบบไปถึงเส้นชัยมันปิดอยู่นะครับ ก็ปิดไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดไปตอนแบบมัน มัน มันจะบั๊กนะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมันจะติดบั๊กเอานะ <coughs> เนี่ยมัน มัน มันจะสุ่มได้แต่ตัวดีๆออกมาเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตปรับเป็น ห้าสิบวิครับ <coughs> มันจะสุ่มได้แต่ตัวดีๆออกมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแบบยังไงอ่ะ คุณ มันจะแบบ ไปถึงแล้วมันจะรีกลับให้เองนะครับ มันจะเร็วนะประมาณนั้นนะ มัน มันจะรี map ให้เราด้วยนะ อัน อันที่สี่อ่ะ อันที่สี่มันจะรี map นะครับ มันจะเป็น auto re นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เออ มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะย้ายให้นะครับ มันจะไปเร็วขึ้นนะ ประมาณนั้นนะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูทั้งหมดเลย <coughs> เห็นปะครับ ตรงเส้นชัยมันจะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ก็ก็มีประมาณนี้นะครับสคริปต์ <coughs> แล้วก็ขอขออนุญาตบอกนะครับ เออสคริปต์ตัวนี้ไม่รี map ทุก ยี่สิบ นาทีนะครับ มันไม่ได้รีเหมือน map อื่นนะ คือมันใช้ก็คือใช้เลยนะครับ แบบมันไม่ได้รีนะครับ มันไม่ได้รีทุก ยี่สิบ นาทีอะรีเซิร์ฟแล้วสคริปต์เรามันก็จะหายมันไม่ได้รีนะครับ สคริปต์ตัวนี้นะ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่